ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมาพบกับพ่อแต้มอีกพี่น้องคุยกันหลังหวยลาวพัฒนาออกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเป็นจังไดเนาะมื้อนี้มีผู้โชคผู้หมานบ่เนาะพี่น้อง เลขวิ่งกะเข้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับลาวพัฒนาออกเนาะพี่น้องเนาะ291 209ครับเลขล่างก็ออก12เนาะพี่น้องเนาะ ครับชุดสรุปเด้อพี่น้องเด้อ ครับ นะครับ มาเบิ่งบานพี่น้อง พ่อแต้มก็ได้บอกอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ90 94 95แม่นบ่ครับ จับวินเอาก็ปรากฏว่า90เนาะพี่น้องเนาะ0ก็มา ครับส่วน4กับ5นี่บ่มานะพี่น้อง บานนี้1กับ2 1กับ2ไปออกล่างเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ากะคะแนนน้อยก็มานะพี่น้อง1 2 0 9ครับ9นี่คือเด่นเนาะพี่น้องเนาะ เด่น9ตัวเดียว เอาพี่น้องผมทั้งอำนาจเจริญทั้งอุบลราชธานีหรือทั้งใดสว่าง นะครับที่เคยโทรมาหาพ่อแต้ม มื้อนี้คาดว่าน่าจะโศกหมานกันอยู่เนาะครับเนาะ ครับ เพราะว่าเลขล่าง <laughs> 29นี่พี่น้อง29 9หน้า9หลังตัวนี้พี่น้อง เอาไผโศกไผมานพ่อแต้มก็ดีเกมนะครับเด้อมื้อนี้เนาะสายวิ่งสายรูด9นี่ ได้เงินกันเนาะพี่น้อง ครับพ่อแต้มก็จะพาไปเบิ่งนะพี่น้องเด้อว่ามีอาจารย์ใดได้เข้าอาจารย์ใดได้หลุดนะพี่น้อง ครับ ดีใจนำเด้อพี่น้องเด้อไผโศกไผมานพี่น้องพ่อแต้มทั้งอัน อุบลเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนมากเพิ่นก็จะเอาหลัก แสนหลักหมื่นเป็นเลขล่างบ่พี่น้อง ครับบัดนี้พ่อแต้มสิพามาเบิ่งว่ามีไผได้เข้านะครับอันนี้พ่อแต้มเอาออกก่อนนะพี่น้องเนาะมันบ่ชัดปานใด เห็นอยู่ไกลโพดเอาใกล้ๆจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ ครับเซียนนาดีบนล่างวิ่งรูด5กับ9พี่น้อง5บ่มานะครับ มา9ครับจับคู่90เข้าตัวกลับเด้อพี่น้องเด้อ ครับ9009ออก09นะครับ แต่ว่าก็ เลข8คู่นึงนี่พี่น้องเนาะแต่ว่ากันไปกลับก็สิเป็น16ก็สิหลายแด่คือว่านั่นล่ะ พ่อแต้มก็บ่ได้ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้ออาจารย์เซียนนาดีเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อที่เซียนป่าตาลพี่น้องโอ้เซียนป่าตาลงวดนี้ เห็นบ่พี่น้องชัดบ่ เอา ครับเซียนป่าตาลบนล่างวิ่งรูด2ตัวเดียวพี่น้อง2ในวิ่งเอาได้ทั้งบนทั้งล่างนี่นะพี่น้องเนาะมาหลักร้อยก็ถือว่าเข้าคือกันถ้าวิ่งนะครับแต่ว่าถ้ารูดนี่ บนบ่ได้นะพี่แม่นบ่พี่น้อง ครับฟันที่21พี่น้องเลขออก12ล่าง ครับเซียนป่าตาล เข้านะครับ เข้า2112เข้าตัวกลับก็ถือว่าเข้าคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ครับ112 <laughs> พอเตรียมเนี่ยคุยกันอยู่กับน้องนุ่งเซียนป่าตาลหรือว่าสิเบาแหลม มาเทื่ออันนี้ให้21โอ้12มาเทื่อตัวนี้ให้21กระสันเข้าตรงๆเลยคันเสื้อควมพ่อเตรียม <laughs> น้องนุ่งกันเนาะครับเนาะเอาเรียนบ่หัวนัวหัวมวนกันกับเซียนป่าตาลน้องนุ่งพ่อเตรียมนี่นะเบาแหลมพารวย ครับอ้าวไผโศกไผมันดีแก้มได้พี่น้องเด้อ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ เซียนชัยวานพี่น้องโอ้เซียนชัยวาน มีอย่างไรนี่48 49 40โอ้ยออก มันมานำกันตัวนี้พี่น้องเรียกเซียนชัยวานนี่9009ชุดวินเพิ่นบ่ครับ เนี่ย เลขมาจั่งซี้ก็จับคู่บ่เข้าแล้วนี่นะบ่ว่าอาจารย์ใดล่ะนี่เรียกกันมานำกัน นะครับ เพราะเพิ่นสิบ่จับใส่กันอยู่แล้ว นะครับ เอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนชัยวานเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์กำแพงเพชร เห็นบ่ครับอาจารย์กำแพงเพชรก็มานำกันอีกนี่พี่น้อง ครับบนล่างวิ่งรูด9กับ09ก็มานำกันพี่น้อง9009มานำกันเบิดเลยแต่ว่าจับคู่บัดนี่ ไปแท้08นี่พี่น้องบัดนี่เห็นบ่เรียกกันมานำกัน นะครับ อาจารย์กำแพงเพชรนะพี่น้องจับคู่หลุดนะพี่น้องเนาะ ครับแต่ว่าเลขมันเข้าอยู่เพีย เอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์กำแพงเพชรเนาะพี่น้องเนาะ ครับ พ่อแต้มลืมบอกพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อหลายอาจารย์พ่อแต้มบ่ได้ลงมือนี่คือยังปู07ปูโคราชเพิ่นติดธุระนะครับบ่ได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้ก็เลยบ่ได้ลง นะครับหลายอาจารย์อยู่บ่ได้ส่งมาให้ พ่อแต้มก็บ่เลยบ่ได้ลงเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามี FC คอมเมนต์มาหาพ่อแต้มอยู่ มาถาม นะครับ ไปต่อที่พ่อแหล่พี่น้อง พ่อแหล่นอนนาโอ้มีแต่2พี่น้อง เน้นที่7บนล่างวิ่งรูด2กับ7เน้นที่7มา2พี่น้อง7บ่มาเลย แต่ว่าจับคู่หลุดนะครับเนาะมันออก12 09โอ้อันนี้มี80ครับหลุดจับคู่หลุดเนาะพี่น้องเนาะของพ่อแหล่นอนนาแต่ว่าเลขวิ่งบ่หลุดนะครับ ครับไปต่อที่หนุ่มสวนยางพี่น้อง หนุ่มสวนยางบนล่างวิ่งรูด4กับ5 4กับ5บ่มาจักตัวเด้อพี่น้องหลุดเลยงวดนี้ทั้งเลขวิ่ง จับคู่กะโอ้95ออก09 95 94ครับจับคู่หลุดนะพี่น้องเนาะ เลขวิ่งกะหลุด ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อหนุ่มสวนยางเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนขาดปัด สมคนเบิ่งหลายอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยเซียนขาดปัด09เข้าตรงๆนะครับเห็นบ่พี่น้อง ครับแต่ว่าเพิ่นวิ่งบนล่าง9กับ3 9มานะพี่น้อง3ไม่มา ลาวขาดปัดนี่พี่น้องเพิ่นไปเน้น73 69 09เข้าตรงๆพี่น้อง โอ้พ่อแต้มสิได้ไปตามอีกสตีนี่เซียนขาดปัดนี่09เข้าตรงๆเลยนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเพิ่นเน้นผิดโตซื่อๆครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่สมหวัง โอ้ปู่สมหวังก็เน้นที่0พี่น้องบนล่างวิ่งรูด0กับ4เน้นที่0 0ก็มาอีดีพี่น้อง4บ่มี แต่ว่าจับคู่04 06 07แต่ว่าในเลขวินเพิ่นมีนี่พี่น้องเนาะ0 9บ่ครับ1มีอยู่แต่ว่า2บ่มี นะครับชุดวิน มีนะพี่น้องเนาะปู่สมหวังนะครับ จับคู่บ่ถึกเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเลขวิ่งนี่แม่น0นะครับ พ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่สมหวังเนาะพี่น้องเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์เซียนคนริมทางพี่น้อง โอ้อาจารย์เซียนคนริมทางบนล่างวิ่งรูด0กับ1มาทั้งสองตัวพี่น้อง0กับมา1กับมานะครับ แต่ว่าจับคู่บาดนี้พี่น้องเห็นบ่1 2มันมานำกันนี่ คันเลขมาจั่งซี้นี่อาจารย์เลยก็จับบ่ถืกพี่น้อง เพราะว่าเอา5 6 7ไปจับคู่กับตัวนั้นนะครับ แต่ว่าเลขวิ่งนี่เขาทั้งบนทั้งล่างนะพี่น้องเนาะอาจารย์เซียนคนริมทางนะครับ เอาเลขวิ่งเขาสายวิ่งสายรูดกันที่โชคมันกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับไปต่อครับผม เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เซียนคนริมทางเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์เหม่ง อาจารย์เหม่งบนล่างวิ่งรูด5กับ1เน้นที่5หาบ่มานะพี่น้อง มา1นะครับ90บนชุดวินนะครับชุดวินมี9มี0นะพี่น้องเด้อนี่ ครับ1นี่บ่มี2ก็บ่เอาละ <laughs> แต่ว่าวิ่งอาจารย์ให้อยู่1โอ้13 14นะพี่น้องเนาะออก12ครับ เข้าแต่เลขวิ่งเนาะพี่น้องเนาะอาจารย์เมง ครับแต่ว่าชุดวินเข้า90 09บ่ได้จับคู่ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เมงเนาะครับเนาะครับ วันพุธเฮามาตามกันต่ออีกพี่น้อง ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคาย โอ้เซียนหนองคายก็หลุดอีกแล้วพี่น้อง บนล่างวิ่งรูด8กับ9เน้นที่8 8บ่มาแล้วพี่น้องไอ้มา9 93 94 95ออก09นะครับหลุดแล้วพี่น้องเขาแต่เลขวิ่งเซียนหนองคาย ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ครับสุดท้ายท้ายสุดก็คือของพ่อแต้มพี่น้องหลุดคือเก่าของพ่อแต้มก็ได้ นะครับเน้นเก้าโยพี่น้อง ครับ8บ่มานะพี่น้องเนาะมาเก้าเก้านี่มาอยู่ พูดแล้วไปใส่ทั้งพี่น้องบ้าน พี่น้องพ่อแต้มผู้นี้บ้านอุบล อำนาจ ใส่ทั้งสว่างทั้งสกลนี่แหละ29พี่น้อง <laughs> แต่ว่าหลุดก็คือหลุดได้พี่น้องเด้ออันนี้พ่อแต้มเว้าตามที่ FC พ่อแต้มเพิ่นโทรมาหามาคุย ครับเลขพ่อแต้มนี่แม่น แม่นไปทั้งนั้นนะครับเนาะมันไปคนละทางกัน ที่จริงแล้วมันก็ออก09แล้วพี่น้อง09 12นะพี่น้องเนาะอันนี้พ่อแต้มอย่าฝ่าวายพ่อแต้มเด้อพี่น้อง FC ทางนั้น <laughs> อันนี้เว้าเฉพาะทางเนาะพี่น้องเนาะ ครับแต่ว่าสากลก็คือ09เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าทางไหนขอแต่มันเข้าขอแต่มันถึงเนาะพี่น้องเนาะขอเฮาแต่เฮาได้เงิน นะครับ เอาดีใจนำเด้อพี่น้องเด้อไผโศกไผมันนะครับ ไผบ่โศกบ่มันกะวันพุธเนาะพี่น้องเนาะตามกันต่ออีกนะครับ เอาอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้ อยู่ดีมีแห้งนอนหลับฝันดีเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะไว้พ้อกันมื้อ อื่นนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับผม